สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องไทอุดรนี่เก่าเด้อครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำกุ้งสดครับ ใส่น้ำปลาแดก แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ปูเด้ครับ หาซื้อปูบ่ได้ ตำกุ้งสดครับ ทอดปลาสวายแดดเดียวครับ ปลาสวายแดดเดียว ผักแกล้มก็มีหน่อไม้ครับ หน่อไม้มาจากอุดรครับ หน่อไม้ถุงแม่เพิ่นเฮ็ดครับ แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีถั่วครับ ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ มาครับ วันนี้มาจวดๆ นำกัน มื้อนี้กินข้าวเย็นเด้อครับ นึ่งแต่มื้อเช้านี่ <laughs> นึ่งหลายกินบ่เบิดครับ ข้าวเย็นเลยครับ เป็นติ๊บเลย จวดๆ นำกันครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ ฝนตกก็ฮ้อน คิดอยากตำบักหุ่งใส่กุ้งสดสนุกว่า จวดๆ ครับ พอดีกินเลยครับ ปลาสวาย อันนี้หมักเองเลยครับ ซื้ออันนี้ ซื้อมาเหยียบเกลือเอา แล้วก็มาตาก แซ่บสุดยอดเลยครับ อันนี้ใส่พริกแห้งเลยครับนี่ เป็นไอ้ตำกุ้งสดพริกแห้ง ปกติใส่พริกดิบ พริกแห้งลองเบิ่งกะจี๊ดจ๊าดดีกันครับ หน่อไม้ถุงคุณแม่อย่างดีเลยครับนี่ นี่สัตว์ดอกพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ข้าวเย็นปั้นบ่อยากติดครับ ใครอยู่บ่ติดมือ สมัยตะกี้กะหันข้าวติดมือกะเอามือลูบหัว เซาติด เพราะว่าหัวมันบ่หนีสา <laughs> ได้การครับ ผักกาดซุมนี้หวานหวานพี่น้อง โอ้ นัวครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำก็นัวเอาต่อไป สดแฮงบ่ได้ครับ มันสิสมัคร <laughs> ต้องกินใส่ซุมบักไอ้เขือเทศน้อยซุมนี้ โอ้ ถืกกันครับ หวานครับ กุ้งมื้อนี้ สดดีดีเว้ยแบบ โอ้ น้ำนัวแฮงพี่น้อง สดหลายบ่ได้ครับ มันสิสมัคร สุดยอดเลยครับเมนูนี้ ตำกุ้งสดปลาแดกก็ไปทอดปลาสวายแดดเดียว คือกันดีดีครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็แล้วแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็สิเล่มตัวครับสวัสดีครับ